น้ำน้ำน้ำในน้ำหมู่นี่ละ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เช้ามื้อนี้ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาเด้อพี่น้อง คือเก่าหั่นละ ลุงอ้วนมาหาตะลอนแวะถามข่าวคราวพี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นนอนไฮ่นอนนา พี้ละ มาทางไอ้หนุ่มโสด นอนไฮ่นอนนา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ้นละ อยู่ไฮ่อยู่นาทางโคกกองขันโพธิ์ศรี คำสว่าง หนองหอห้วยคูครับ อยู่กลางโคกระหว่างนี่ละ ลุงอ้วนเคยมาถ่ายทำคลิปอยู่ ผ่านมาก็เลยเห็นเพิ่นไฮ่ฝุ่นงวกๆแงกๆอยู่นี่ งัวควายเพิ่นก็บ่ทันได้ปล่อยดอก ก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศเด้อพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศนำเสนอไปพี่น้อง ตามวิถีชีวิตคนนอนไฮ่นอนนานี่ล่ะ ลูกหลานเพิ่นเป็นไอ้หนุ่มโสดตัว เลี้ยงควายหลายตัวอยู่ เพิ่นขายออกแล้ว บางหันเก้าตัวพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนเคยมาทำคลิปอยู่ ขายเก้าตัวบ่ได้พอแสนดอกเพิ่นว่า บาดนี้เพิ่นจะขายขี้ บาดนี้ขายฝุ่น ขายมูลเพิ่น
แต่ขี้แล้วละ
ฮะ ขายแต่ขี้ ควายเซาขายแล้วพี่น้อง
บ่มีควายขายแล้วบาดนี้
ควายบ่มีขายแล้ว เพิ่นว่าขายแล้วเก้าตัวแล้วบางหัน <laughs> บางตาหลายเติบ <laughs> โอ้ ไอ้หนุ่มโสด ไอ้หนุ่มนอนนาพี่น้อง ขอหมุนเข้าไปถ่ายคลิป ขายสอบเท่าไหร่ก็ปานเนี่ย
40 บาทครับ
โอ้ สอบ 40 บาท ผู้ใดต้องการเอาสอบไปเพิ่นเด้อ เพิ่นว่าให้กรอกให้พร้อม สอบละ 40 บาท โอ้ ปุ๋ยชั้นยอด
ใส่กุ้มได้โดนเพิ่นว่า
เออ ใส่โดนงามโดนเพิ่นว่า สอบละ 40 บาท เบิ่งดูพี่น้อง เพิ่นกรอกฝุ่นขาย ผู้ใดมาสั่งเพิ่นก็กรอกให้ พิกัดก็อยู่พี้ละ กลางโคกกลางป่า ระหว่างตำพี้ละ เคิ่งกลางหนองหอห้วยคู นาหนัง โพนพิสัย หนองคายพี้ละ หม่องบ้านเพิ่นอยู่ก็อยู่บ้านลุงอ้วนนี่ละ บ้านเดียวกัน แต่เพิ่นมาเลี้ยงควายอยู่ท่งอยู่ท่านอนไฮ่นอนนา โคกกองขันโพธิ์ศรี โคกพัฒนาพี้ละ เออน่ะ ควายกับควายบ้านๆเพิ่น เพิ่นขายออกแล้ว บางหัน โอ้ เลี้ยงบ่ไหว เก้าโตเนาะ เพิ่นขายออก บางหลายเติบ บางหันควาย 30 กว่าตัว เพิ่นขายออกเก้าตัว เหลืออยู่จักตัวนี่ พอ 20 บ่ปานอยู่นี่
บ่
20
เกือบ
เออ เออ เอา อันนี้บ่พ่อคุ้มฝูงปาน
เออ นั่นล่ะเจ้าพ่อ
แม่นี่ล่ะเป็นเจ้าพ่อประจำคอกประจำฟาร์มเพิ่น นอนคุ้มลูกคุ้มหลานเพิ่นอยู่นี่ ไปเลี้ยงไสล่ะซุมื้อ น้ำทงน้ำทานี่บ่ เพิ่นทางไหน
โอ้ น้ำเดินน้ำมันนี่แล้ว จักหน่อยก็คนไถแล้ว
เออ ช่วงนี้กำลังปล่อยสำบายอยู่พี่น้อง พูดน่ะ บรรยากาศโดยรอบ
ได้โดนมันได้บ่นี่
ฝนตกแล้วมันปล่อยไปก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ได้แห่ได้เล็มอยู่ อีกบ่ถึงอาทิตย์ดอกนี่ ก็เอาสิมาไถหว่านเขาเบิดละแถวนี้ จักเพิ่นสิไปทางไหนบ่บัดเพิ่นว่า
เกี่ยวหญ้าแล้ว
เออ สงสัยได้ไปเกี่ยวหญ้าอยู่หน้าปังหน้าแซงพุ่นละ อยู่ทางท่ามพุ่นละ มาให้ซ่อมเบิ่ง โอ้ย บ้านพี่น้องเอ้ย เป็นตาฮักตาซังของเพิ่นอยู่ เพิ่นมีความจำเป็นเพิ่นก็เลยขายออก เพิ่นว่าเพิ่นสิไปแต่งผู้แสบผู้สาว พอได้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายซอยว่าซั่นมา <laughs> เพิ่นไปหาอยู่ เพิ่นใส่เงินเบิดแล้วบ่
มันมีดอก
มันมีดอกติ <laughs> เปิดใจว่าได้สิเปิด
ผู้สาว ผู้สาวไหนสิมาเลี้ยงควาย
เอา เที่ยวผู้เพิ่นอยากมักทุกข์มักยากนำนี่
โอ้ย มักทุกข์มักยากนำ
เที่ยวเพิ่นอยากอันใช้ชีวิตแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนำ เฮ็ดจังได๋หนุ่มปานเด้
เอ้ย
มาจับสอบจับหยังให้ฝุ่นซอยเด้ โอ้ยเนาะ เพิ่น
ไอ้ที่มาลำบากเนาะ
เออ ไผสิมาลำบากนำติ โอ้ ก็อยากล่ะ เที่ยวเพิ่นมักอยากใช้ชีวิตแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนำเด้ อยากมักเฮ็ดมักสร้างอยู่นำทงนำทางสิเด้
ดีแล้วเนาะ
<laughs> เพิ่นหม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไอ้หนุ่มโสด ไอ้หนุ่มโสด เพิ่นมานอนเลี้ยงไฮ่เลี้ยง นอนอยู่ไฮ่อยู่นา ฮะ เออ น่า <laughs> เก็บภาพบรรยากาศทุ่งนาไป ว่าน่ะ หม่องอยู่หม่องเซาหม่องควายเพิ่นกินน้ำพี่น้อง ว่าน่ะ เพิ่นมีอ่างมีหยังให้อย่างดี อันน้ำใส่ละปานมาใส่มาเนี่ย โอ้ เพิ่นใส่รถไถปั่นเอาบ่ เพิ่นมีบาดาลอยู่ บ่ได้ เพิ่นมีบาดาลเอารถไถปั่นน้ำขึ้นมานี่เด้ เออ เพิ่นเจาะน้ำพร้อมตัวนี้ เอารถไถปั่นขึ้นมา ไปใส่พอได้ควายได้กินน้ำ
ใส่แน่ควายใส่น้ำแล้ว
โอ้ย ผมบอกให้ไอ้ลูกควายเพิ่นก็ได้ จักตัวละควายน้อยนี่ปัน
โอ้ย มัน 80 อยู่บ่
โอ้ ออกปีนี้เห็นบ่นี่
ออกปีนี้ ปีกายนี่
โอ้
เต็มคอกตัวนึงนี่
ว่า
เอาออกไปหลายพวด
แต่ขายอันฝุ่นขายขี้ได้ปีละจักบาทจักพันจักหมื่นนี่
มันก็ได้เงิน 20,000 นึงนี่นะ
โอ้ ปีนี้ได้ 20,000 แล้ว
20,000 แล้ว
โอ้ ขายฝุ่นปีนี้ได้เงิน 20,000 แล้วพี่น้อง เริ่มต้น ขายฝุ่นให้พี่น้องผู้เพิ่นต้องการไปใส่ไฮ่ใส่นาใส่สวนยาง เพิ่นขายขี้ขายฝุ่นปีนี้ก็ได้ 20,000 แล้ว ขายควายอีกเก้าตัวนี่เท่าไหร่ไปได้ขายควายเก้าตัว
เก้าตัวบ่ได้พอแสนดอก
เออ ที่ว่าได้เงิน 7-8 หมื่นบ่
ควายถืกหลาย
เออ เพิ่นขายแล้วพี่น้องเก้าตัวแล้ว บ่ทันขายอีกดอกว่าซั่น ขายหลายแล้ว บกคอกหลายเติบ <laughs> โอ้ย ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย คนนอนไฮ่นอนนา เพิ่นเป็นคนขยัน ขยันคักเติบอยู่ อันไอ้หนุ่มปานเนี่ย เพิ่นขยันคักหลาย ผู้แสผู้สาวก็บ่มัก บ่กล้ามาอยู่นำ เขาบ่อยากมาใช้ชีวิตลำบาก อยู่ท่งอยู่ท่าว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ย จ่มไปตามความคิดของเพิ่นนั่นแหละ บ่ขยันจั่งใด เลี้ยงควายเอาอีแต๊กไปหาขนฟืนมาเบิ่งดูเพิ่นกองทอภูเขานี่ เออ พวกน่ะ จักเอาเวลาใดไปเฮ็ดบ่ ทั้งเลี้ยงควาย ทั้งไปหาขนฟืน เอาตอกอีแต๊ก อีตอกอีแต๊กไปหาขนไม้มาไว้พุ่นน่ะ ไว้ถ้าดังไฟควายว่าซั่น ไล่ยุงไล่เหลียก ไล่หิน
หน้าฝนอยู่แล้ว หน้าฝนเอาบ่ได้
เออ
ขนาดนี้ละ
แต่แล้วอยากขยันอะไรก็มีคนมักถึงตัว เป็นยังไง อยากขยันคักเลยไหม
บ่ได้ขยันดอก บ่เฮ็ดก็บ่ได้ดีละ
เขาว่าบ่ให้ใส่เวียกใส่งานหนักดอก บ่อยู่นำก็ให้นึ่งแต่ข้าวแต่น้ำ ซักเสื้อซักผ้า เฮ็ดได้อยู่ได้กินให้กินเท่านั้นละว่าซั่น <laughs> เพิ่นว่า โอ้ ควายน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อังคอกเลยบาดนี้ คันบ่ขายออกจั่งใด๋สิเลี้ยงไว้ผู้เดียว คันขายออกหั้นเก้าตัว ไอ้หนุ่มปาน
มันอยากใหญ่ลงทางแล้วก็เดี๋ยวออก หาเซาที่น้ำมันนี่ละ แปลงนึงแล้วละ
อันหน้าฝนสิเซาที่เอาบ่
เซา เซาแล้ว สองแปลงสามแปลงไว้ยังมีพอ
เออ
โอ้ น่าจะของเฮ็ดนาคือกันเนาะ ของนี่จะได้เฮ็ดนาคือกันนี่ เราลำปลาแล้วยังเบิดแล้วนี่ละ เกี่ยวหญ้าพร้อม ได้เกี่ยวหญ้าเสริมเอา
ว่ามันสิเปิดราคาขายอีก
บ่มีแล้ว โอ้ย หมดแล้ว บ่ต้องขายแล้ว
เอาปีหน้าอยู่ดีมีแฮงก่อนเนาะ
ขายแต่ขี้มันนี่ละ
เออ ขายแต่ขี้พี่น้องเอ้ย ไผต้องการฝุ่นก็โทรมาหรือสิมาติดต่อเองก็ได้พี่ละ พิกัดบ้านหนองหอยห้วยคู ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย เพิ่นว่าเอาสอบมาถิ่มให้รถที่ให้เพิ่นสอบละ 40 บาท โอ้ย ขายแบบกันเองแบบชีวิต
ธรรมดาเด้อ ว่ามันสอบ
<laughs> แล้วว่าเอาสอบธรรมดาเด้อ สอบหัวอาหารเฮานี่แหละท่าน ว่าเป็นสอบปุ๋ยสอบยูเรีย <laughs> บ่ไหวเด้อเตี้ย <laughs> ไอ้หนุ่มปาน เดี๋ยวเบอร์โทรที่ขอเพิ่นให้ดอกพี่น้องเอ้ย ที่ติดต่ออยากได้ฝุ่น เออ เพิ่นมาทำความสะอาดให้มันแปนหูแปนตาจักหน่อย มันขี้หลายโพด
หน้าฝนมาเนี่ยไหล
เอ้ย คนขยัน ผู้สาวเห็นเลี้ยงควายหลายๆ เขาก็ย่านมาลำบากนำติเพิ่นว่า
เดี๋ยวสิมายากนำเนาะ
เออ เอา คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เป็นการเยี่ยมยามถามข่าวลูกหลานผู้เขานอนไฮ่นอนนา เพิ่นนอนเลี้ยงควายอยู่กลางโคกกลางป่าแบบเพิ่นกำลังไฮ่ฝุ่น ขายให้ลูกค้าเพิ่นอยู่ ลุงอ้วนก็เลยแวะถามข่าว ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปของลุงอ้วนบ้านนา พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนนี่เด้อ ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ